สวัสดียามเช้ารุ่งอรุณของวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ วันที่สี่ วันที่สี่นะครับ เราก็ยังอยู่กับชาวสวนสุขในแปลงสวนสุขเหมือนเดิม นี่ไง เราก็จะเห็นต้นไม้ต้นหญ้าสีเขียวเต็มไปหมดเลยครับวันนี้เราได้ แขกผู้มีเกียรติผู้มีเกียรตินะครับลูกเจ นะครับซึ่งเป็นหลานชายของนาจุของแม่ก้อยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยอีกหนึ่งท่าน เรามาดูกันว่าวันนี้ฐานของเราจะมีความแข็งแรงขนาดไหน เอ่อ ลูกเจต้องกินข้าวก่อนนะครับหล่อไหมครับหลานชายเขา บึก ผมให้สองร้อยต้นเอาวันนี้ลูกเจ <laughs> เออ โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็ วางแผนกัน ในท้ายกระบะนะครับของพี่ดำ ของพี่ดำเราก็จะเอา ลงให้หมด นะครับเพราะว่าอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้น่าจะมีฝนตกตอนเที่ยงนะครับดูพยากรณ์อากาศแล้ว เราก็ ต้องนำรถออกมาจากแปลงก่อนเพราะเป็นดินไถนะครับดินไถ ซึ่งบางที บางพื้นที่มันจะ หล่มนะครับมันจะตกหลุม นู่นน้องดำอยู่ในแปลง ครับ เอาโอเคไปหาอะไรกินกันก่อน เติมพลังงานกันก่อนนะครับในมื้อเช้าของเรา นี่มีน้ำพริกด้วยแกงส้มครับคั่วกลิ้ง ไข่ต้มนะครับ ชามที่สองเลยนะครับ
สมาชิกใหม่ แห่งไร่สวนสุข
ไฟไฟกำลังจะติด ฝนกำลังจะตก ต้มน้ำกินกาแฟกัน มา เริ่มต้นการทำงานนะครับนี่คือกรรมกรของเรา นะฮะตอนนี้ก็ จะรีวิวรองเท้าด้วยนะครับรองเท้า วีอิง นะครับ วีอิง ซึ่งใช้ดีมากสามารถที่จะเดินบน พื้นที่ ไถ ดินได้ด้วยนะครับ รูปแบบการทำงานนะครับ เราก็จะทำกันเป็นทีมนะครับ ซึ่งจะมีหลานชายสุดหล่อของเรานะครับ ลูกเจ ก็มาช่วยในการขนต้นกล้าปาล์มน้ำมันกันนะครับ แล้วก็มีนาจุ แล้วก็แม่ก้อย นะครับ เจ้าของสวน วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเป็นใจ เราก็จะไม่มีแดดมารบเร้าเรานะครับ งานเลยค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับ ล้มลงมาแล้วล้มลงมาแล้ว ตรงกันข้ามกันก็จะเป็นสวนสวนยางนะครับ ซึ่งเขาก็กำลังโค่นไม้กันอยู่ตอนนี้ ฮีโร่นะครับฮีโร่นิสของเราก็ เออ เอวเป็นเอวนะฮะช่วงนี้เอวเป็นเอวก้นเป็นก้นนะครับ หุ่นเริ่มดีนะครับหุ่นดีมากตอนนี้ เขาทำงานกับหลานชายเขานะครับ ไปไปลุยกันต่อหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นผลงานต้นแรกนะครับในแปลงสวนสุขซึ่งอยู่ที่แปลงเล็กนะครับ รูปร่างกายภาพของเขา แปด เดือนนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับสำหรับต้นกล้าพันธุ์ เค บี สี่ นะครับ Golden Tenera ครับผมเป็นลูกผสม ซึ่งเราได้นำพันธุ์มาจาก แปลงเพาะที่บางสวรรค์นะครับ อันนี้ก็คือ งานของเรา นะครับซึ่งแปลงนี้เราก็ได้ปลูกเสร็จไปแล้วสองวัน นะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านของเราก็ปลูกกันเสร็จแล้วนะครับเมื่อวานก็ ทีมงานเขาเต็มหมดเลย มีทั้งทีมงานขนแล้วก็ทีมงาน ปลูกนะครับ เร็วมาก สวยงาม โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปต่อที่แปลงใหญ่นะครับ เรื่องกินขอให้บอกนาจุนะครับ <laughs> นาจุจะจัดหาให้ ได้ทุกอย่าง คุณจะกินต้มกินผักกินแกง นาจัดหาได้ แล้วก็มื้อเที่ยงวันนี้เราก็นำเสนอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ตราอะไรดูเอาเองถ้ายังไงก็โฆษณาเข้าบ้างก็ดีนะครับ แล้วก็ส่วนของแม่ก้อยผู้จะลดของหวานวันนี้ก็ได้มะม่วงลูกที่สองแล้ว
ไม่ใช่ให้มาไม่ได้ไม่กินไม่ใช่เสียใจ
วันนี้มะม่วงลูกเดียวใหญ่โตลูกเป็นกิโลเลย
ก็วิ่งใกล้อยู่สวัสดีว่า
อืม
ม่วงนี่เหรอ
ก็
เดี๋ยวได้ลากกลับตรงนู้น
ไม่ก็วิ่งผ่านหน้าบ้านใช่ปะ
อืม อาเจก็เตรียมตัว ทำกับข้าวมื้อเที่ยงของเรานะครับ
อันนี้กุ๊ก
อันนี้กุ๊กใหญ่นะ อุ่นสักนิดหนึ่ง ต้มของแม่ใหญ่
ไม่ก้อยว่า ห้าโมงชั่วเล็กมาแล้วมั้ง
วันนี้เราก็ได้ทำกันมาทั้ง วันเลยนะครับ เพราะว่าอากาศเป็นใจไม่มีแดด แดดไม่ร้อน บางช่วงเวลาก็มีฝนโปรยๆมาเล็กน้อยนะครับ เรางานก็ค่อนข้างที่จะเดินได้เยอะครับผม แล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นใจกลางนะครับ ใจกลางสวน ในใจกลางของสวนสุขเลยนะครับ แล้วเรามีโปรแกรม มี plan มีแผนกันว่าเราจะ ปลูกขนำ ซึ่ง รูปแบบ ซึ่งรูปแบบการ เว้นที่ของเรานะครับ ก็ จะมี ขนาด ตรงนี้นะครับ นี่ขนาดตรงนี้ ตรงตรงนี้จะเป็นใจกลาง นี่ไง ตรงนี้เป็นใจกลางนะครับ ตรงนี้เป็นใจกลางของเรา แล้วเราก็เว้น เราก็เว้น ต้นปาล์มไว้ ทิศละ หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้น ก็อย่างน้อยๆเนี่ยเก้า เก้าก็อีกเก้า ก็เป็นสิบแปดนะครับ เราจะมีพื้นที่ ประมาณสิบ แปด รัศมีนะครับสิบแปดเมตร อ่า สิบแปดเมตรครับผม ก็เดี๋ยว หลังจากที่เราลงปาล์มหมดตรงนี้เราก็จะหาอะไรมาปลูกปลูกประดับประดับไว้ก่อนนะครับ โอเค ไปลุยงานกันต่อ